รายวันเล่าไปแล้วนะ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน รายได้ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยังมีรายได้ของแผนทวินของบริษัทนะคะที่มอบให้กับผู้ที่สะสมนะคะจนครบแผนทวิน เอ็ม ดี พี ในแผนทวินนะคะสอบถามผู้แนะนำได้นะคะที่ตัดส่วนแบ่งมาจาก สี่ร้อยยี่สิบห้า คะแนนนะคะมาแบ่งให้กับท่านรับรายได้รายไตรมาสนะคะที่บอกนะคะอ่า สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะดังนั้นวันนี้เป็นรายได้ที่กุ้งเล่าแล้วตั้งแต่ตอนแรกนะคะวันนี้ไม่ได้มีความเสี่ยงใดๆเลยนะคะและในระยะยาวมีอิสรภาพแน่นอนนะคะถึงนาทีนี้วันนี้เคลียร์ใจไปเลยนะคะบางคนมานั่งฟังในห้องนี้มีความรู้สึกว่าฉันทำ upline ได้ท่านลองดูภาพนี้ให้ดีผู้แนะนำสีเขียวนะมาแนะนำคุณคุณเป็นสีแดงลงทุนไปสามหุ้นส่วนจากการซื้อยาก็ได้จากการซื้อปุ๋ยก็ได้วันนี้ถ้าคุณลงหุ้นส่วนหนึ่ง สอง สามคุณรับรายได้หรือยังคะคุณรับรายได้แล้วนะคะ หนึ่งพัน บาทแล้วผู้แนะนำในฐานะแนะผู้แนะนำท่านได้รายได้หรือยังคะยังไม่ได้นะคะรูปแบบธุรกิจ เจ ซี ย้ำช้าๆอีกครั้งหนึ่งโตข้างเดียวรายได้รายวันไม่ได้ผู้แนะนำมาแนะนำท่านแต่ท่านได้รายได้ผู้แนะนำอาจจะไม่ได้ก็ได้เพราะผู้แนะนำมีการโตข้างเดียวผู้แนะนำไม่ได้ในรายวันแต่ผู้แนะนำจะได้ในฐานะของผู้แนะนำแล้วองค์กรโตข้างเดียวมีรายได้ในแผนรายเดือนค่ะอันนี้ไปสอบถามผู้แนะนำอีกครั้งนะคะโตข้างเดียวก็มีรายได้ได้ได้อย่างไรถามผู้แนะนำนะคะท่านองค์กรเติบโตนะคะท่านทำท่านได้แน่นอนชัดเจนแล้ววันนี้ถ้าท่านซื้อไปสามหุ้นส่วนท่านมีโอกาสรับรายได้วันละหมื่นห้ากี่รหัสคะสามรหัสสิคะถูกไหมเพราะท่านลงสามหุ้นส่วนท่านมีโอกาสรับรายได้มากสุดต่อรหัสก็คือ หมื่นห้าพัน ดังนั้นผู้แนะนำรับรายได้แค่วันละพันถึงหมื่นห้าพันแต่ท่านลงสามรหัสท่านมีโอกาสรับสามเท่าของผู้แนะนำแล้วถ้าวันนี้ท่านเป็นคนหนึ่งอีกตัวอย่างหนึ่งนะใน A ล่ะท่านลงเจ็ดหุ้นส่วนเจ็ดหุ้นส่วนลงทุนลงไปนะเจ็ดหุ้นส่วนรับรายได้ทันทีเท่าไหร่คะคนเก่ารู้ไหมคะพิมพ์มาได้นะ ห้าพัน บาทค่ะอ่าเจ็ดหุ้นส่วนยังไม่แนะนำใครเลยท่านมีรายได้ ห้าพัน บาทแต่แน่นอนเจ็ดหุ้นส่วนถ้าตัดสินใจลงมือทำ เท่าไงก็เจ็ดหุ้นก็เจ็ดเท่าลงทุนสามหุ้นก็สามเท่า เห็นภาพไหมคะวันนี้ เจ ซี มันต่างกันที่ตรงนี้ค่ะต่างกันที่คุณลงทุนไปกี่หุ้นส่วนแล้วถ้าลงทุนกี่หุ้นส่วนก็ต้องลงทุนทำด้วยนะเพราะลงแต่ทุนแต่ไม่ลงทุนทำองค์กรโตไหมคะไม่โตค่ะไม่มีใครทำให้เราได้เงินหรอกค่ะเราต้องลงมือทำด้วยตัวเราเองแต่แน่นอนสิ่งที่ต่างกันมันอยู่ในภาพนี้ค่ะถ้าท่านเข้าใจนะคะหนึ่งหุ้นส่วนรับรายได้ต่อเดือน สี่หมื่นห้าพัน ฟากซ้ายมือสามหุ้นส่วน มีโอกาสรับ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือนถ้ารับรายได้จากองค์กรโตสูงสุดนะ ทุกคนล่ะค่ะ ถ้าอยากสำเร็จอยากรวยต้องคิดถึงสิ่งที่ดีกว่าค่ะอย่าไปคิดถึงในสิ่งที่แย่แต่ถ้าแย่ที่สุดอย่างน้อย หนึ่งหุ้นส่วนรับวันละหมื่นห้า เอ่อนี่นี่สี่หมื่นห้าต่อวันแล้วก็แสนห้าพันบาทต่อวันในเจ็ดหุ้นส่วนคิดดูค่ะอย่างน้อยๆ ท่านมีหนึ่งหุ้น กับอีกท่านหนึ่งมีสามหุ้นท่านหนึ่งมีเจ็ดหุ้น ถึงไม่ได้หมื่นห้าทุกวัน มามองเด้งนะสามหุ้นก็มีโอกาสได้ สามรหัสสามเด้ง ถ้ามามองเจ็ดหุ้นก็เจ็ดรหัสเจ็ดเด้ง ใครมีโอกาสได้รายได้มากกว่า ระหว่าง ฐานะผู้แนะนำหรือคนที่ซื้อสามหุ้นเจ็ดหุ้น ท่านมองภาพคิดเอาเองตัดสินใจเอาเองแต่กุ้งในฐานะผู้พูดบอกได้เลยค่ะลงทุน